สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูในช่องปาล์มสามบาท ห้าบาทนะครับ วันนี้พามาชมไฮไลท์เกมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับ อาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับทางเชลซีครับ วันนี้เชลซีประเดิมใช้โรเมลูลูกาคูลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับ ขณะที่ริชเจมส์ก็ฟิตกลับมาลงสนามแล้ว ส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลเจ้าถิ่นครับ โอ้ ตัวเจ็บเพียบติดโควิดก็บานครับ ก็ไม่มีเปียร์เอมริกโอบาเมยองมีชื่อเป็นเพียงแค่ตัวสำรองนะครับ เริ่มเกมมาครับ โอ้ลูกาคูครับแกพิงเป็นโซฟาเลยครับ แล้วก็ไหลออกมาทางขวารีซเจมส์ตบกลับเข้ามาแล้วก็เป็นลูกาคูครับ ยิงขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ เลยครับ สิบห้า นาทีครับ ลูกาคูทำประตูให้กับเชลซีได้แล้วนะครับแหมใครบอกเป็นตู้เย็นครับ ชั่วโมงนี้ตู้กับข้าวก็ได้ครับ โอ้โหกำลังหิว โอ้จังหวะตบเข้ามาของรีซเจมส์ครับ แกก็ถนัดอยู่แล้วครับ ลูก tap in ครับ ระยะแบบนี้ก็ไม่เหลือครับลูกาคูกับประตูแรกของเชลซีมาแล้วอ่าครับเชลซีมาใหม่ฮาวเวิร์ดให้กับอลองโซดีดเข้ามาตรงกลาง แล้วขวาว่างริชเจมส์วิ่งมากดแล้วก็เรียบร้อยครับ สองศูนย์ ครับ โอ้อาร์เซนอลปืนใหญ่ครับ ปืนแตกซะแล้วครับ โอ้หนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์เลยครับริชเจมส์บอลจากไคฮาวเวิร์ดครับให้กับมาร์กอสอลองโซดีมากครับ ขวานี่คิแรนเทียนี่ไปยืนแล้วผิดตำแหน่งครับสุดท้ายพยายามจะ slide block ไม่ทันครับ ฟอร์มดีมากเมสันเมาส์ขึ้นมาทางซ้ายหักกลับมา แล้วเปิดลูกนี้ไม่ฮาวเวิร์ดมง แต่ว่าไม่ดีเท่าไหร่ครับ เสาสองนี่มีลูกาคูด้วย ครึ่งหลังในฝนตกกระหน่ำเลยครับเหมือนน้ำตาที่เอมิเรตสเตเดียมเลย ซ้ายของบูโยซากาซัดเมนดี้ต้องบอกว่าแหมขอยืมคำนักคอมครับ ไม่ได้แดกครับลูกนี้สบาย บอลเหมือนฉลับมาร์กอสอลองโซ่ด้วยแต่ว่าเมนดี้ไม่หลงทางครับ เตะมุมอาร์เซนอลเปิดกลับเข้ามามงชงแล้วมงลูกนี้ไม่เข้ากรอบเฉยเลยครับ โอ้ร็อบโฮลดิ้ง สามสี่หลายังไม่เข้าเลยครับอาร์เตต้าบอกแม่กูปวดกระบาลเหลือเกิน นี่เล่นมาถ้ารวมนัดที่แล้วนี่ เกือบจะสองวันแล้วนะครับทำประตูไม่ได้ นัดหน้านี่อาร์เซนอลเจอแมนซิตี้นะครับของหนักหนักอึกเลยครับเอาครับลูกาคูจี้เข้ามา นี่ก็บู๊เป็นรถไถเลยครับให้กับริชเจมส์ กลับมาที่เมสันเมาส์โยนลูกนี้แล้วได้เคกโอ้โหปัดชนคานครับแบรนเลโน่ โอ้เลโน่บอก ชั่วโมงนี้นี่เดี๋ยวว่าแบรนเลโน่ครับแบรนซุปไก่ดีกว่าครับ เหนื่อยเหลือเกินครับเจอเกมรับอู้ร็อบโฮลดิ้งยืนห่างเป็นเมตรเลยครับแม่ต้องชมแบรนเลโน่ super save มากครับลูกนี้ ลูกาคูเกือบทำประตูที่สองได้ครับแล้วก็จบเกมครับ เป็นเชลซีที่เอาชนะอาร์เซนอลได้ สองศูนย์ Man of the Match เป็นโรเมลูลูคาคูนะครับแหม สามพัน กว่าวันครับกว่าแกจะทำประตูแรกให้กับเชลซีได้เพราะก่อนหน้านี้นี่ยังไม่เคยทำประตูได้เลยแล้วก็ ก่อนหน้านี้ก็เล่นกับทั้งเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเอเวอร์ตันหรือแม้กระทั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาก็ทำประตูได้ในเกมเดบิวต์นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามในส่วนของไฮไลท์แล้วก็ข้อมูลที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe ช่องปาล์มสามบาท ห้าบาทแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ